สวัสดีครับ พี่น้อง วิชาทำมาหากินเปิดคลิปมื้อนี้ อยู่หน้า อบต. ครับ สิพาพี่น้องเขา ไปหาชมไร่ครับ มื้อนี้เป็นวันหยุด รถหลายจักหน่อยครับผม เป็นวันหยุดครับ วันหยุดผมมื้อนี้ เดี๋ยวจะเข้าไร่ครับผม ไปชมไร่เนาะครับ นี่เป็น อบต. ครับผม อบต. แดดกำลังออกครับพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ไปล่ะครับผม สองข้างทางก็มีแต่ป่าอ้อยครับพี่น้อง ป่าอ้อย หนาวมาเยือนแล้วครับพี่น้อง อากาศยามหนาว เย็นจ้อยจ้อยแล้วครับยามมื้อเช้า นกจนแว่นร้องแล้วพี่น้องครับ หน้าหนาวมาเยือนแล้ว ถนนเส้นนี้ เป็นทางลัดนะครับ ทางลัดเข้าขอนแก่น เขาเจ้ามาแต่กสิณจะไปขอนแก่น กาฬสินธุ์ขอนแก่นมาเส้นนี้แหละครับ ใกล้ ทางเข้าป่าแล้วครับพี่น้อง บ้านหนองแสงครับ เส้นนี้เข้าโคกครับผม บรรยากาศสองข้างทางก็มีแต่ ป่าอ้อยป่ามันนะครับพี่น้อง แดดออกแล้วครับ โอ้ อ้อยเขาเจ้างามนะครับ โอ้ มีแต่ทรายครับพี่น้อง เกือบล้ม <laughs> โอ้ย ทางปูนเขาเจ้ามาสุดนี่ มันเข้าโคกเขาเจ้าบ่เฮ็ดเข้า เป็นป่าสงวนครับ โอ้ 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 อย่าล้มเด้อ นี่เป็น มันเป็นโคกครับนี่โคกป่าสงวน มันจะมีถนน ถนนรอบ รอบโคกเลยครับ โอ้ย ลุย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  ลุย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 ครับพี่น้อง ทางก็สิประมาณนี้แหละครับผม โอ้ <laughs> เขาเจ้าก็ ไอ้รถส้มแปลงอยู่ครับ แต่ว่า มันทราย อือ อือ โอ้ย บรรยากาศครับพี่น้อง สองฝั่งทางมีแต่ป่ามันครับ มันเสียบใหม่ก็มี โซนทางบ้านหนองแสงครับผม โซนทางตะเวนตกของของป่าสงวนครับ ของโคก นี่โคกจะเป็นจั่งซี้ครับ โคกหาเห็ดนะครับผม ด้านข้างสิเป็นป่ายางป่ามัน ส่วนมากนะครับสิเป็นป่ามันหลาย มีแต่ป่ามันครับพี่น้อง แนมเห็นไกลไกลพู้น นั่นคือโคกสนามครับ โคกสนามบิน น้ำพองครับ ค่ายเปรม แนมเห็นแดงแดงผมเขาเจ้าเตรียมสิปลูกมันมั้งครับ บ่ปลูกมันก็ปลูกอ้อยล่ะครับ ทางโน้นพู้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ แดงแดงเขาเจ้าเตรียมดินไว้ครับผม เตรียมดินไว้ปลูกมัน อันนี้สิเป็นป่ายางเขาเจ้าครับ เดินทางกันต่อเด้อครับ โคกหาเห็ด โคกใหญ่เด้อครับพี่น้อง ก็จะเป็นพันไร่พู้นนะครับ มันจะเป็นทางรอบโคกจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านข้างก็สิมีแต่ไร่คนครับผม เขาเจ้าเสียบมันใหม่ อึ๊บ โอ้ย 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 โอ้ ทางดินทรายครับพี่น้อง ทางดินทราย มันก็ไปยาก ลุยก่อนเด้อครับพี่น้อง โอ้ย คัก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 พี่น้อง มีแต่ทรายครับ อันนี้ป่ายางเขาเจ้ากรีดแล้วครับ ยางงามครับ เนี่ยทางผมลุยมาว่าหั้นครับผม มีแต่ทรายครับพี่น้อง ด้านข้างก็สิมีแต่ป่ามัน เดินทางต่อครับผม สิพาไปเบิ่งอีกโซนทางนั้นมันสิงามครับผม สูงแนมเห็นฮอดขอนแก่นพู้นนะครับ เดินทางต่อครับ ป่ามันงามงามครับพี่น้อง สองข้างทาง มันก็เป็นราคาแล้วครับ เบิ่งอยู่ลานมันมื้อเช้านี้ราคาเกือบสามบาทนะครับ สองบาทแปดสิบ สองบาทเก้าสิบตังค์แล้ว ใกล้จะสามบาทแล้วครับ ใกล้จะสามบาทแล้ว นี่เขาเจ้ากู้ไปใหม่ครับผม ฮ้อยกู้ไปใหม่ใหม่เลย โอ้ย มันเขาเจ้างามครับ ขึ้นมาเทิงโนนนี่ครับผม โอ้ย บรรยากาศงามแรงครับ โดนโดนจะได้มา มีแต่ป่ามันครับพี่น้อง ติดกับโคก นี่ทางผมมาครับ ล้อมขากล้อมแอมมีแต่ป่ามันครับ ป่าอ้อยก็สิมี มีแต่อ้อยตอล่ะครับนี่ เข้าไปในนี้มีแต่ มีแต่ไร่คนเลยครับพี่น้อง อ่า นี่มันสิเป็นไร่ทั้งนั้นเลย แนมสุดแสงหูแสงตาครับผม นี่มาอยู่จุดนี้ก็แนมเห็นวัดบ้านอยู่ครับ คันบ้านอยู่ไกลไกลพู้นครับพี่น้องสิเห็นบ่ นะครับ แนมเห็นอยู่ ไกลเติบอยู่ครับ ห่างจากบ้าน โอ้ สั่นแท้ ห่างจากบ้านสามสี่กิโลพู้นเดะครับ สี่กิโล สี่กิโลกว่ากว่าพู้นล่ะครับ บรรยากาศงามแรงครับพี่น้อง มีแต่ป่ามัน นี่เขาเจ้ากู้ไปใหม่ใหม่ครับ ไร่แปลงนี้บ่น้อยเด้อนี่ มันเป็นราคาฟันเงินหลายแสนนะครับผม ขึ้นไปอีกจักหน่อยครับผม ทางไปยากแหน่จักหน่อย มีแต่ทรายครับพี่น้อง มีแต่ทราย ทรายหลายคัก บ่มีคนมากวาดไปสร้างบ้านครับ มันยากเวียกยากงานอยู่ นี่เป็นโคกครับ ไปพู้นก็มี เป็นโคกคือกันเดะครับ จุดนี้คันแม่นยามมา มายามกลางคืนนี่สิเห็น แนมเห็นไฟขอนแก่นพู้นเดะครับ มันสูงเติบอยู่ มีแต่ป่ามันครับพี่น้อง ร่องรอยนี่ รอย รอยหมา นี่เป็นรอยหมาจอกเลยครับพี่น้อง หมาจอกหลายหลายทาง จักหน่อยก็ร้องแตกแซวแซวล่ะครับ มีแต่รอยหมาจอกครับ รอยสุนัขจิ้งจอกหลายครับ เริ่มจับฝูงกันแล้ว แนมสุดแสงหูแสงตา เข้าไปหั้นก็เป็นโคกใหญ่อีกเดะครับผม แนมเห็น โคกนี่มันไปฮอดไกลอยู่ครับ ดงนาหนอกนาแนงพู้น มันต่อกัน สุดแสงหูแสงตาครับพี่น้อง แต่ไร่ มันจะขึ้นไปอีกโนนหนึ่ง เดินทางต่อครับพี่น้อง นี่ก็โคกหางเห็ดอะครับ ไปอีกทางหนึ่งครับผม ทางบ่ดีครับ ทางนำไร่คนเป็นจั่งซี้แหละครับผม ซึบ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 โอ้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 ย มันเขาเจ้างามคักขนาดครับพี่น้องอุ๊บ โอ้ย ไร่มันก็งามอยู่ครับ ทางก็คักคือกันครับผม สิลุยไปจั่งใดข้างหน้า เบิ่งทางติล่ะครับพี่น้อง ไปลุย มาแล้วลุยต่อเลยครับ ทางขาดครับพี่น้อง นี่ไร่ น้ำมันลงมานำไร่เขาเจ้ามันมา ฝนมันดีหลายครับหม้องนั้น ถนนขาดเลย โอ้ ตัดอ้อยจักหน่อยแปลงคักอยู่หม้องนี้ ทางเป็นโศกครับพี่น้อง ทางแดง ลุยต่อเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่เป็นโคกครับ ทางรอบโคก เนี่ยทางเป็นโศกครับ ฮอยหมาจอกหลายหลาย กลางคืนบ่กล้ามาเดะผู้เดียวเนี่ย ป่ามันเขาเจ้าก็งามอยู่ครับ มีแต่ป่ามัน ดีใจนำเขาเจ้าครับผม มันเป็นราคา ลุยต่อกันครับ มาไกลเติบแล้วครับพี่น้อง เมืองมันป่านี่งามงามครับ งาม มันใหม่ มันน้อย มีแต่ไร่มันครับพี่น้อง อ่า นี่มีแต่ไร่มันเลยครับ มันหลายคักขนาดครับ ล้วนแต่ไร่มันทั้งนั้นนะครับ ทางนี้เป็นป่าหาเห็ดครับผม ทางซ้ายมือจะเป็นป่าหาเห็ด เดี๋ยวสิลองเข้าหาเบิ่งอยู่ครับ ได้มาแล้ว เดินทางต่อครับผม เขาเจ้าเตรียมไร่ไว้ปลูกมันครับ ป่าหาเห็ดครับ เห็ดคือสิบ่ออกดอก สังเกตบ่มีรถคนแหมครับ คันมีรถคนจอดอยู่นำโคกนำหยังนี่เห็ดจั่งสิออกครับ ป่ามัน เดินทางต่อครับ เป็นตามีเห็ดอยู่เดะล่ะครับพี่น้อง เห็นรอยทางเข้าโคก มีรอยรถอยู่ครับ จักเขาเจ้าไปหยัง นี่ล่ะทางเข้าโคกครับ เขาเจ้าไปจอดรถไว้ทางในพู้น กระแตแล่นเป็นแถว กระแตน้อย ขึ้นมาโนนหม้องนี้แฮ่งงามครับพี่น้อง บรรยากาศดีคัก บู๊ย งามสุดแสงหูแสงตาครับพี่น้อง พู้นน่ะ มีแต่ไร่คนครับ มีแต่ไร่งามงาม ป่าสูงสูงพู้นที่เป็นป่ายางทั้งนั้นนะครับ มันเป็นราคา ราคาดีครับ มีแต่ป่ายาง วิวนี่สวยคักขนาดนี้ครับ แนมเห็นวัดเลย แนมเห็นวัดอยู่ไกลไกลพู้นครับ โอ้ย งามแรง มือสั่นบ่ หิวข้าวบ่ฮึ รถไถไถไร่อยู่พู้นอยู่ไกลเติบอยู่ครับ พู้นรถไถไถอยู่กลางกลาง เจ้ากู้มันคือมันเป็นราคาที่สามบาทแล้ว เดินทางกันต่อครับผม หน้าแมงกอกออกพี่น้องเอ้ยแถวนี้อ้าวนี่ คนนี่ว่ามัน เบิ่ง เบิ่งหมอลำเสียงอีสานก็บ่ปาน นำทางนี่มีรถจอดเต็มไฟโอ้ยงามในยามคืน คนมาไต่แมงกอกครับ นี่ป่านี่ผมเคยมาเก็บมาเก็บเห็ดตะไคร้ครับ ป่ามันครับผมอากาศดีอากาศดี โอ้โอ้ลุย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  โอ้ยรถเลยสิล่ม ลงมาหอมนี่ มีแต่มันครับพี่น้องมันงามงาม มันเขาเจ้างามเลยครับ ลงมาหอมนี่มีแต่มันทั้งนั้นนะครับผม มีป่ายางอยู่ป่าหนึ่ง ทางที่ไปทางหน้านี่ครับเบิ่งพี่น้อง มีแต่ทรายเลยครับ ทรายทั้งนั้นเลยครับผม บักยาวเลยครับผมเห็นบ่ ผมสิไปได้บ่ นี่มันป่านี่เขาเจ้าจะกู้นี่ครับ เขาเจ้าตัดลำมันออกแล้วนี่ บ่เกินมีมื้อนี้ล่ะครับเขาจะมากู้นี่ พู้นลำมันเขาเจ้ากองไว้พู้นใต้ร่มไม้ มันเป็นราคาแล้วครับมันสิสามบาทแล้วเขาต้องฟ้าวกู้ กู้นำราคาครับ ใส่ทรายครับผม ผมจะลุยทรายไปได้บ่เนี่ย ผมจะไปได้บ่ไปได้อยู่นะรอยรถเขายังไปอยู่ครับ จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นกำลังใจให้กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ คอมเมนต์มาหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม